สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ วันนี้ครับผมอยู่ที่ร้าน Cave ไอ โอ ทองหล่อซอย เก้า ครับ เพราะว่ามางาน Rado เปิดตัวในการ Novelty สองพันยี่สิบสอง ครับ ด้วยคอนเซปต์ของร้านอาหารในถ้ำวันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนมาชมกันว่า ปีนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจสำหรับแบรนด์ Rado บ้าง ถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ คอนเซปต์ของร้านอาหารของเขาเนี่ยก็คือเหมือนกับลงไปในถ้ำจริงๆนะครับ นี่เก๋มากๆนะครับ โอ้โห Discovery a new experience นะครับกับ Rado Switzerland นะครับ ว้าว มาลองดูนะครับ นี่ เป็นไงฮะ ตกแต่งแบบสวยงามมากๆนะครับ นี่ Exclusive มากๆนะครับสำหรับงานในวันนี้นะครับ และนี่นะครับก็มาถึงโต๊ะของ MARTINPHU Channel นะครับ นี่ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันบ้างว่าจะมีเมนูอะไรที่น่าสนใจนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งร้านที่บอกให้เลยว่า Exclusive มากๆนะครับ นี่ สวัสดีคุณแป้งนะครับ
สวัสดีค่ะคุณจอ
นี่ตอนนี้เราก็มาเจอกับคุณแป้งนะครับ นี่ Marketing ของ Rado ครับ คุณแป้งปีนี้เก๋มากเลย เป็นการจัดงานในถ้ำในร้านอาหารที่
ค่ะ
Cave ไอ โอ ทำไมถึงเลือกเป็นคอนเซปต์นี้ครับ
ค่ะ ก็เรายังคงคอนเซปต์ adventure เหมือนเดิมนะคะซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเราเข้าป่าไปแล้วปีนี้เราก็ขอมาลงถ้ำกันบ้างนะคะ
ครับ นี่เก๋มากครับ ตามคอนเซปต์ของนาฬิกาของ Rado นะครับ คือ Adventure ก็ได้หรูหราก็ได้ เพราะของเรานั้นเป็น
ใช่ค่ะ
High Tech Ceramic นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าปีนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ คราวนี้ครับอยากให้คุณแป้งเนี่ยได้แนะนำนาฬิกาเรือนที่น่าสนใจในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ
ได้เลยค่ะก็เริ่มกันที่รุ่น
นี่ครับ
True Secret นะคะมาในโมเดลให่ม่นะคะก็จะเป็นหน้าแดงแล้วก็เพชรสิบสองเม็ดนะคะแล้วก็เป็นสีฟ้า
นี
Aquamarine นะคะ
นี่นะครับ
รุ่นนี้ก็จะเป็นมินิมอลเลยไม่มีเพชรไม่มีอะไรนะคะจะมีแค่เป็น Open Heart เล็กๆอยู่นะคะ
นี่ตัวเรือนก็ยังเป็น High Tech Ceramic อ๋อเป็นพลาสมา
พลาสมาอันนี้จะเป็นพลาสมาไฮเทคเซรามิกค่ะ
ว้าว
ก็จะมีความเงางามเหมือนโลหะแต่ไม่มีโลหะผสมเลย
นี่เพื่อนๆสวยมากครับ อย่างเรือนนี้ราคาดีมากนะครับ อยู่ที่ราคา เจ็ดหมื่นหกพันสองร้อย บาท สีแดงหลักเพชรนะครับ นี่เรือนนี้อยู่ที่ราคา
ค่ะ
หกหมื่นหกพันสามร้อย บาทนะครับ เรียกว่าแต่งตัวแบบเรียบๆโก้ๆเหมือนคุณแป้งวันนี้แล้วใส่เรือนนี้เนี่ยปังเลย
อืม
จบเลยในเรือนเดียวนะครับ คราวนี้มาดูในฝั่งของผู้ชาย อันนี้เป็นเรือนที่ผมชอบเป็นการส่วนตัวครับ เข้ากับชุดของผมในวันนี้ วันนี้ลองใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นเรือนนี้ครับ
ค่ะ อันนี้จะเป็นรุ่นกัปตันคุกนะคะ
นี่
จะมาเป็นเซตแบบนี้เลยค่ะ มีกระเป๋าหนังนะคะ
ครับ
แล้วก็มีสายเพิ่มเติมให้อีกสองสาย ในขนาด
ว้าว
สี่สิบสอง มอมอนะคะก็คือเป็นขนาดที่ใส่ง่ายค่ะ
ครับ นี่ นี่นะครับ สังเกตดูว่าทางด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนสายได้ง่ายแล้วในยุคนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช้เป็น Easy Clip นะคะ สามารถกดปุ่มที่ปุ่ม spring bar แล้วก็สามารถเปลี่ยนสายได้ด้วยตัวเองค่ะ
โอ้โห คุ้มมากครับ เรือนนี้ เจ็ดหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท
ทั้งเซตเลยนะคะ
มาทั้งเซ็ต
ค่ะ
เนี่ยผมขึ้นข้อให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมฮะ ดู sporty มาก
อืม
นี่ เราได้ไปถึงแบบ สาม สาย สาม อารมณ์นะครับ อ่า
แล้วก็ตัว bezel อะค่ะ จะทำขัดมาเป็นเนื้อ matte ด้วยค่ะ
นี
ป่กติเรารุ่นกัปตันคุกเนี่ยจะขัดเป็นเป็นเงานะคะ แต่ว่ารุ่นนี้จะเป็นเนื้อ matte ค่ะ
ว้าว สวยมากครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่อารมณ์เลย อยากจะได้อารมณ์แบบเปลี่ยนสายเป็นแบบสายหนังนะครับวินเทจหน่อย หรือว่าอยากจะได้เป็นสายแบบสาย steel ที่มีความหรูหรานะครับ
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นอีกเรือนหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ราคาดีมากๆครับ คราวนี้ครับเพื่อนๆก็มาถึงเรือนที่เป็นไฮไลท์มากๆนะครับ เพราะว่าเป็น Limited Edition ปกตินะครับ เวลาที่ Rado เขาออก Limited Edition เนี่ยจะขายหมดเกลี้ยงตลอดเลย
ใช่ค่ะ
ไม่มีเหลือเลยนะครับ คนที่เล่นแล้วก็สะสมนาฬิกา ปีนี้น่าสนใจมาก เป็นเรือนไหนครับคุณแป้ง
เป็นรุ่นนี้เลยค่ะ
นี่เลยนะครับนี
ชื่อว่ากัป่ตันคุก Overpole World Timer นะคะ
นี
ก็คือ่ดูเวลารอบโลกได้เลยค่ะ
โอ้โห สวยงามมากครับ
ในขนาด สามสิบเจ็ด มม นะคะ
นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการนะครับ เพราะว่าขนาด สามสิบเจ็ด มอมอ ถือเป็นขนาดแบบเหมือน original เลย
ใช่ คือเราเก็บ
แล้วก็ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
ใช่ใช่ค่ะ ใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายคือไซส์ สามสิบเจ็ด มม เนี่ยเป็นไซส์ original ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง นะคะ
ครับ
แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็น Limited Edition ผลิตเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง เรือนทั่วโลกค่ะ
อ่า ตามปีของเขานะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งเราไม่รู้ว่าเมืองไทยจะเข้ามากี่เรือน
แล้วก็ ยังไม่รู้ค่ะ
ยังไม่รู้เลยนะครับ เดี๋ยวกล้องตามมาซูมนิดนึงครับ
ค่ะ
นี่อยากให้ดู detail รายละเอียด
จะมาเป็น แพ็ค
จะมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้เลยนะครับ
แบบนี้เลย
นี่ เป็นซองหนังสวยหรู แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนสายได้นะครับ
ใช่ค่ะ ด้านหลังเป็น Easy Click เหมือนกันสามารถเปลี่ยนสายได้ด้วยตัวเองนะคะ
อ่า เดี๋ยวจะขออนุญาตหยิบให้ได้ชมนะครับนี่แบบใกล้ๆเลยนะครับ
ค่ะ
เห็นไหมฮะ หน้าปัดของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ World Time
ก็คือจะมีบอกเมืองชื่อเมืองนะคะต่างๆ
นี
เพียง่ แค่เราเซตเวลาท้องถิ่นให้ถูก เราจะดูเวลาเมืองอื่นๆได้เลย โดยที่ไม่ต้องเอ่อหมุนหรือว่าปรับอะไรอีกนะคะ
อืม แล้วเพื่อนๆดูทางด้านหลังนะครับ เป็นยังไงครับ หลังเปลือย โอ้โห สวยงามมากนะครับ
แล้วก็ run number ด้วยนะคะ Limited Edition Run Number อย่าง
นี่ Run number นะครับ
รุ่นนี้จะเป็นเอ่อสี่ สี่ห้าหกนะคะ
นี่ แล้วก็เปลี่ยนสายได้เองนะครับ สะดวกมากนะครับ ผมชอบมากครับเพื่อนๆเรือนนี้ เดี๋ยวใส่ขึ้นข้อให้ดูนะฮะ ข้อมือผมเนี่ยประมาณรอบวง สิบหก เซนติเมตร ก็ใส่ได้นะฮะข้อมือผู้ชายผู้หญิงใส่ได้หมดเลยเรือนนี้นะครับ
อืม
สวยมาก ให้เราไม่ดูแบบคลาสสิกแล้วก็แบบวินเทจด้วยนะครับ คุณค่าที่คู่ควรที่สุดนะครับ มาในราคา เจ็ดหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ
เท่านั้น
limited จริงๆครับ คราวนี้กลับเข้ามาถึงรุ่นที่เรียกว่าขายดีตลอดกาล
ค่ะ
เรียกว่าขายดีจนเรียกว่าบางหน้าเนี่ยของหมดเลยลูกค้าต้องสั่ง
อืมตอนนี้ก็ยังหายากยังเป็นของหายากอยู่ใช่
ก็ยังหายาก เนี่ยครับมาถึงรุ่นที่แบบ success ที่สุด นั่นก็คือรุ่น
กัปตันคุกไฮเทคเซรามิกค่ะสำหรับในปีนี้นะคะอัปเกรดขึ้นมาเป็นเรียกว่ากัปตันคุกไฮเทคเซรามิกไดเวอร์นะคะ
นี่ นี่ครับเพื่อนๆ
ซึ่งโมเดลในปีนี้เนี่ยเราผ่านการรับรอง ไอ เอส โอ หกสี่สองห้า นะคะสำหรับนักดำน้ำมืออาชีพได้เลย
ครับ ครับ
ยังคงกันน้ำ สามร้อย เมตรอยู่นะคะแต่ว่าผ่านมาตรฐานสำหรับการดำน้ำนั่นก็คือหน้าปัดแบบปิดนะคะทำให้ดูเวลาในน้ำได้ง่ายขึ้น
อ่า
อ่า
นี่นะครับ คราวนี้เขาก็มาด้วยสีที่แบบว่าใหม่มากยิ่งขึ้นใช่ไหมครับ
สีค่ะก็ยังมีพลาสมาไฮเทคเซรามิกนะคะที่เป็นสีเหมือนโลหะ
ครับ
นะคะแล้วก็ยังคงมีสีดำอยู่และสีใหม่ล่าสุดที่มีอยู่ในเอ่อที่ยังไม่เคยมีในกัปตันคุกเลยก็จะเป็นสี
ครับ
olive green นะคะ
ครับ
อัน
นี่สวยมากนะครับ
นี้ สวยมากค่ะ
อยากให้ดูนะครับ การปัด finish ของเขาเนี่ยสวยมากนะครับ นี่ทุกมุมเลยนะครับ ให้ดูสายทางด้านหลังนะฮะ
สีเสมอเท่ากันทั้งเรือนเลยนะคะเพราะเพราะว่าเราไม่ได้เคลือบอะค่ะเราเป็นผ่านกระบวนการผลิต
อืม เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าป้องกันรอยขีดข่วนนะครับตามที่เราเคยโชว์กันแล้วเป็นคลิปที่
ที่ ซับซ้อน ค่ะ
Talk of the Town มากนะครับ ทุกคนพอเห็นแบบเอาคัตเตอร์ไปกรีดกรีดกรีดทุกคนก็แบบโอ้โหอยากจะตัดสินใจซื้อเลยนะครับ เพราะนี่คือทั้งหมดนะครับในปี สองพันยี่สิบสอง ของแบรนด์ Rado นะครับ
อืม
ซึ่งผมนะครับอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นแบบใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ขออนุญาตยกมาให้ดูแบบใกล้ๆนะครับ สีสวยมากนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ราคานะครับ ถ้าเป็นเรือนนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ นี่ทางด้านหลังของเขาเนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบหลังเปลือยนะครับ แล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยจะไม่ได้เป็นแบบ transparent แล้วนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เป็นนาฬิกาที่เหมาะสำหรับการดำน้ำแบบ professional คือแบบมืออาชีพเลยนะครับ ก็ได้รับการรับรองนะครับ แต่ว่า signature การดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็ยังเป็นแบบในดีไซน์ของ Rado นะครับ นี่สวยงามมากนะครับเรือนนี้สำหรับเรือนนี้นะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ครับ สีคือสวยมากนะครับ มาด้วยราคา หนึ่งแสนเก้าพันสามร้อย บาทนะครับ นี่ให้ดู finishing งานนะครับ นี่ก็เป็นเป็นเรือนที่สามารถที่จะดำน้ำได้จริงนะครับ สวยมากๆนะครับ เป็นอีกเรือนหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะมาแรงมากๆนะครับสำหรับ Rado ในปี สองพันยี่สิบสอง ครับ สำหรับเรือนนี้นะครับนี่สวยมากก็จะมีความ glam มากยิ่งขึ้นนะครับก็จะมีความแบบแวววาวมีความหรูหรานะครับเรือนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพันสามร้อย บาทนะครับ นี่ให้ดู finishing งานนะครับ ก็ยังสวยเหมือนเดิมนะครับเขาก็จะเล่นเทคนิคของการปัดด้านนะครับกับปัดแบบ glossy หรือว่าแบบเป็น shiny นะครับ นี่ สวยมากนะครับในปีนี้ก็ยังเป็นเรือนที่เรียกว่าขายดีมากๆนะครับ นี่ครับก็มาอีกหนึ่งเรือนนะครับนี่ เหล่านี้นะครับจะเป็นแบบพลาสมานะครับนี่ก็จะเป็นสีเหมือนกับโลหะนะครับแต่ว่าไม่ได้มีส่วนผสมของโลหะนะครับราคาก็จะสูงขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สวยมากนะครับ ใครที่ชอบนะครับในสไตล์ที่แบบมีความเป็น adventure นะครับนี่ ก็ต้องไม่พลาดเรือนนี้เลยนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าปีนี้นะครับของ Rado ก็คือแบบเก๋มากนะครับเพราะว่าเลือกที่จะจัดงานในในร้าน Cave ไอ โอ ที่ทองหล่อนะครับก็จะมาคอนเซปต์ในแบบ Adventure นะครับในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนี่เข้ากับคอนเซปต์ของเขานะครับนี่ มีเข็มทิศนะครับ มีหินต่างๆนะครับนี่ สำหรับเรือนที่ผมบอกได้เลยว่าพลาดไม่ได้นะครับสำหรับคนที่เป็นนักสะสมก็คือเรือนนี้นะครับ ใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายเลยนะครับ ส่วนใครที่แบบว่าอยากจะเริ่มต้นกับ Rado ครับผมแนะนำเป็นเรือนนี้ครับ เจ็ดหมื่น กว่าบาทแต่เพื่อนๆจะได้สายทั้งหมดเนี่ยสามแบบด้วยกันนะครับแล้วทุกวันนี้สามารถที่จะเปลี่ยนสายได้เองด้วยแล้วมาพร้อมกับซองหนังแบบสไตล์ของ Rado แบบนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือคุ้มค่ามากๆนะครับเป็นเรือนหนึ่งที่อยากจะแนะนำ นี่
ครับผมเชฟเก่งครับ อ่าวันนี้ร้านเราจะเสิร์ฟอาหารในธีม One Night in Versailles ครับ Versailles คืออะไรครับ อ่าของฝรั่งเศส ถ้าเรานึกถึงฝรั่งเศสนะครับ เราจะนึกถึง สี่ อย่างที่เป็นจุดเด่น แฟชั่น อาหารที่ขึ้นชื่อนะครับ ไวน์แล้วก็น้ำหอมนะครับสี่อย่างนี้จะกลับมาอยู่ในเมนูของพวกคุณครับ และจะมีstory ของพระเจ้าหลุยส์ที่สามถึงที่หกด้วย ว่าระหว่างนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างและเชฟจะมาทำอาหารให้ทานจานแรกเป็นตัวแทนของคำว่าแฟชั่นครับ กระโปรงอันนี้ทานได้ครับเป็นแครกเกอร์ครับข้างบนแครกเกอร์จะมีburrata cheese แล้วก็จะมีเจลทำมาจากมะเขือเทศครับ คาเวียร์สีดำๆทำมาจาก aceto balsamic นะครับ Enjoy ครับวันนี้
ครับขอบคุณคร
ใช้มือหยิบได้เลยครับจานแรกั
บนี
ใช้มือก่อนนะครับ
่ ครับ นี่ครับเพื่อนๆผมก็อยู่คุณใหม่นะครับนี่ ซี อี โอ ของ Move Forward นะครับเบื้องหลัง
สวัสดีค่ะ
MARTINPHU และทุกท่านที่นั่งทานกันอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้ได้เจอหลายท่านมากนะครับถัดไปนะครับก็จะเป็นคุณนุจาก Passion Channel นะครับนี่สวัสดีนะครับแล้วก็จะเป็นคุณออยนะครับจาก Facebook นะครับพี่ออยสวัสดีนะครับนี่นะครับแล้วก็มาทางด้านนี้นะครับนี่คุณนิกนะครับจาก Time Machine นะครับสวัสดีครับ เรียกว่าเป็นการได้พบปะนะครับนี่สื่อแล้วก็ยูทูบเบอร์ชั้นนำระดับประเทศครับรวมทั้งช่อง MARTINPHU ด้วยครับ
ที่สุดค่ะ
ว่าอาหารครับ อาหารที่เป็นของหวานและขึ้นชื่อของฝรั่งเศสคือมาการองนะครับ เชฟมาเสิร์ฟในกึ่งคาวกึ่งหวานครับ ตรงกลางของมาการองเนี่ยจะมีหนึ่งในห้าวัตถุดิบที่แพงที่สุดในโลกคือฟัวกราครับ เชฟมาทำเป็นมูส่เพิ่มความหวานของลูกเกดเข้าไปครับ
นี
แล้วตัดด้วยความเปรี้ยวของยูสุครับ Enjoy ครับ
ด้านในเป็นโฟกานะครับทุกคนเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยชื่นชอบมากที่สุดเลยนะครับ เนี่ยน่ารักมากด้านบนเนี่ยก็จะเป็นมาการองนะครับ
อาหารยังไม่ดีเหมือนสมัยนี้ค่ะ พระองค์จึงนำเกล็ดน้ำแข็งหรือหิมะมาปกคลุมบนเนื้อสัตว์เพื่อเป็นการถนอมอาหารค่ะ เชฟเสิร์ฟเป็น cod fish ค่ะ เชฟนำไปหมักในเกลือและน้ำตาลค่ะ เสิร์ฟคู่กับ crab salad ค่ะ ส่วนสีเขียวด้านบนนะคะ จะเป็นคานิเต้ค่ะทำจากแอปเปิลเขียวผสมทารากอนค่ะ Enjoy ค่ะ
นะครับทุกคน น่าทานมากๆอร่อยสุดๆครับ อืม ฟินครับ
แป้ง blini ค่ะ แป้ง blini เป็นแป้งแพนเค้กที่ใส่ยีสต์ลงไปด้วยค่ะ ด้านในนะคะจะมีคาเวียร์อยู่ข้างในค่ะ เชฟเสิร์ฟคู่กับเครื่องเคียงนะคะ จะมีcrème fraîche มี parsley caper และก็ onion ค่ะ วิธีทานนะคะ แนะนำให้ตัก crème fraîche ทาลงบินบน blini ค่ะ แล้วก็ตักเครื่องเคียงที่ลูกค้าชอบตักใส่ตามได้เลยค่ะได้ค่ะ
อ่าครับ
เป็นพระชนค่ะตอนนั้นพระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ท่านยังเด็กค่ะ ท่านแม่ของเขาจึงนำชาวอิตาลีมาปกครองแทนค่ะ แต่ประชาชนก็ไม่ยอมรับนะคะทำให้เกิดการก่อกบฏแล้วก็แบ่งแยกชนชั้นเกิดขึ้นค่ะ แต่ไม่ว่าชนชั้นไหนนะคะ ก็จะทานขนมปังเป็นหลักค่ะ คนรวยนะคะจะทานขนมปังจากแป้งสาลีค่ะ เก็บเกี่ยวได้ปีละครั้งมีราคาสูงค่ะ ส่วนคนจนจะทานขนมปังที่ทำจาก rye bread หรือธัญพืชอัดแห้งค่ะ เชฟจึงเสิร์ฟขนมปังทั้งสองแบบนะคะ เพื่อให้ลูกค้าได้ลิ้มรสความแตกต่างระหว่างคนรวยกับคนจนในยุคนั้นค่ะ เชฟเสิร์ฟคู่กับซุป bouillabaisse ค่ะ เป็นซุปปลาของฝรั่งเศสค่ะ ทั้งในซุปแล้วก็มายองเนสที่ให้นะคะ จะมีหนึ่งในห้าวัตถุดิบที่แพงที่สุดในโลกนั่นก็คือ saffron ค่ะ หรือเป็นหญ้าแดงค่ะ Enjoy ค่ะ
นี่นะครับทุกคนเหมือนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ไปด้วยนะครับ <laughs> ย้อนยุคไปเลยนะครับขนมปังทั้งสองแบบนะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นขนมปังคนรวยนะครับทุกคน นี่เราจะมาสัมผัสความรวยนะครับ
ครับได้ขึ้นครองราชย์แล้วครับ ทีนี้ฝรั่งเศสก็เลย มีความเจริญรุ่งเรืองในการเดินเรือเกิดขึ้นนะครับ พวกเขาก็เลยเริ่มทำการค้าขายโดยการเดินเรือ ได้นำวัตถุดิบประเทศเขาแล้วก็เครื่องเทศต่างๆนะครับ ไปแลกกับประเทศเพื่อนบ้านและประเทศอื่นๆ ก็เลยเกิดขึ้นเป็นจานนี้ครับ อันนี้เป็นกุ้งแลงซินครับ เสิร์ฟคู่กับซอสต้มข่าครับ ส่วนเยลลี่ข้างจานเนี่ยทำมาจากซอสต้มข่าด้วยทานได้ครับ แล้วก็ crumble ที่เชฟราดข้างบนก็คือทำมาจาก peanut coconut แล้วก็ curry madras ของอินเดียนะครับ enjoy ครับ
มีเรื่องราวมากๆนะครับทุกคนเหมือนเรียนประวัติศาสตร์ไปด้วยเลยทีเดียว ตอนนี้พระเจ้าหลุยส์ที่สิบสี่ร่ำรวยแล้วนะครับ
ชื่อว่าโซรานิเยนะคะ ก็จะพูดถึงในยุคที่ฝรั่งเศสนะคะ เริ่มส่งทูตไปยังดินแดนต่างๆนะคะ วัตถุดิบวันนี้ที่เชฟได้เลือกใช้เป็นปลาโดเวอร์โซนะคะ หรือว่าปลาตาเดียวค่ะ ซึ่งเป็นมาเอ่อเป็นปลาตาเดียวมาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ก็เปรียบเสมือนตัวของทูตเองนะคะ ที่ข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อไปเจริญสัมพันธไมตรีนะคะ กับดินแดนต่างๆค่ะ ก็เชฟจะเสิร์ฟคู่กับ cauliflower นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นครีมที่ทำมาจาก cauliflower เช่นเดียวกันนะคะ ส่วนโฟมที่เห็นนั้นทำมาจากแมคคาเดเมียแล้วก็ garlic ค่ะ Enjoy นะคะ
ครับครับ ตอนนี้เริ่มเป็นการทูตแล้วนะครับทุกคน
ได้สิ
ก็ถึงยุคสมัยที่ฝรั่งเศสมีความเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านครับ คนฝรั่งเศสก็เลยนำเนื้อวัวนะครับมาตุ๋นกับไวน์เบอร์กันดี หรือเรียกว่า beef bourguignon นั่นเองนะครับ เชฟเลือกใช้ส่วนซี่โครงครับ หรือว่า short rib นั่นเองนะครับ เสิร์ฟคู่กับ Madeira wine sauce แล้วก็ on top ก็คือ winter truffle นะครับอ่าส่วนคนไม่ทานเนื้อจะเป็นปลานะครับ เป็นเนื้อปลาปลาเก๋าดำอ่าเสิร์ฟคู่กับ black pepper sauce ครับ enjoy ครับ อันต่อไปครับหลังจากที่ฝรั่งเศสได้ส่งทูตไปไทยแล้วไทยประเทศไทยก็เลยส่งทูตกลับมายังฝรั่งเศสด้วยเขาชื่อว่าโกษาปานครับ
นี่ อ๋อ
โกษาปานนำเอาเป็ดไทยไปด้วยไป cooking ในสไตล์ของฝรั่งเศสนะครับเรียกว่า confit confit ก็คือไปตุ๋นในน้ำมันไม่เกิน เก้าสิบ องศานะครับอันนี้เชฟได้ใช้เป็ดทั้งตัวนะยกเว้นขนเป็ดที่ไม่ได้เสิร์ฟ
นี่
เพราะกระดูกนำไปทำซอสนะครับ อันนี้เป็นอกเป็ดนะครับ
โอ้โห
ต่อมาจะเป็นปากเป็ดนะครับ แล้วอันนี้จะเป็น confit duck leg หรือว่าช่วงน่องนั่นเองนะครับ ในกระทงอันนี้จะมี กึ๋นหัวใจแล้วก็ตับของเป็ดที่ไปตุ๋นในน้ำมันเป็ดครับ เสิร์ฟคู่กับบีทรูท ส่วนซอสนี่ทำมาจากบาร์บีคิวสับปะรดครับ enjoy ครับ ขอบคุณครับ
ครับ
อะไรครับ
ว้าว
ถ่ายมาแต่เมื่อวานเท่าไหร่ โอเคครับ จานต่อไปครับเป็นตัวแทนของคำว่าน้ำหอมอย่างที่สี่นะครับ
นี
อย่างที่เชฟบอกตั้งแต่แรก
่
เชื่อเชื่อเชฟหรือยัง
เชื่อแล้วครับเชฟ
โอเคของหวานนี้ชื่อว่า Peach Melba เป็นสไตล์ของเชฟเองนะครับ แล้วก็เป็นเป็นตัวแทนของพระนางมาเรียนตัวนี้นะครับที่
นี่
เป็นพระชายาของพระเจ้าหลุยส์ที่สิบหกครับ ถึงยุคสมัยที่ฝรั่งเศสมีการขาดแคลนมากๆนะครับ อ่าประชาชนไม่มีแม้แต่ขนมปังที่จะทาน แต่นางมารีอันโตเนตที่ อาศัยอยู่ในพระราชวังได้กล่าวประโยคนึงขึ้นมาว่า ทำไมไม่ให้พวกเขาทานเค้กหรือว่า let them eat cake ซึ่งเป็นประโยคที่อยู่ในของหวานของพวกคุณนะครับ
นี
ประโยค่นี้ทำให้เขาโดนประหารไปในที่สุด เพราะว่าเป็นประโยคที่โง่มากนะครับขนมปังไม่มีทานเอาเค้กที่ไหนมาทานอ่าเชฟแนะนำให้น้ำหอมนะครับ
<laughs>
ฉีดลงไปในของหวานของคุณครับ
โอ
ชอบมากเท่าไหร่ก็ฉีด้มากเท่านั้น แต่ขออย่างเดียว
ว้าว
ขอขวดคืน enjoy ครับ กระดาษกระดาษอันนี้ทานได้นะทำมาจากน้ำตาลแล้วเป็นสิ่งที่ทานได้ด้วยครับ
<laughs> ขอบคุณครับ อ่า โอเคครับ ขอบคุณครับ
นะครับ การแบ่งแยกชนชั้นวรรณะครับก็จะสิ้นสุดลงนะครับ หลังจากที่พวกคุณได้ทำลายมันครับ ของหวานที่เป็นชั้นนี่เขาเรียกว่า mille-feuille ครับ เป็นแป้ง puff pastry แล้วก็จะมีช็อกโกแลตมูสอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมี อ่า blue and blackberry นะครับ แล้วก็ไอศครีมทำมาจากเหล้าเบลิสที่ทำ บี ห้าสิบสอง ที่เป็นค็อกเทล นะครับ enjoy ครับ
ขอบคุณครับ ตอนนี้นะครับก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้ว สิบเอ็ด คอร์ส อร่อยไหมครับคุณใหม่
อร่อยค่ะ
อ่า คุณนุ้อร่อยไหมครับบอยอร่อยไหมครับ นี่ด้านนี้เป็นยังไงบ้างครับ อร่อยไหมครับผม เยี่ยมนะครับ จะบอกว่าแต่ละเรื่องราวเนี่ยเขามีที่มาที่ไปมากเหมือนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสเลยครับทุกคน <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับบรรยากาศของงาน Rado ในปีนี้นะครับ บอกได้เลยว่าอาหารนั้นอร่อยมากทุกเมนู แล้วนาฬิกาก็สวยมากๆนะครับ ถ้าชอบยังไงนะครับ อย่าลืมกด subscribe ติดตามช่อง MARTINPHU ด้วย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ